Guidebook เฮ้ย guidebook
ต้องอ่านเลยเหรอ guidebook อะไม่จำเป็น
โอ้เปิดยังไงอะ flip วะ กฎของลูกเสือ1 keep moving ไง
อ่า สอง
นะ first thing first ล่ะ you we got target to get high the ground นะ if you wanna be spotted นะ nobody ever got result of อ่ะโอ้ย กฎข้อที่3คือ always lend and hand ก็คือจับมือเพื่อนไว้อ๋อคือยื่นมือเมื่อกี้คือให้เพื่อนจับ
อ๋อคือจับมือกันเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าถ้าแบบซูเปอร์ไซย่าแบบ
อ๋อ เดี๋ยวนะ พี่แต่ว่าลูกเสือเขาไม่จับมือขวากันไม่ใช่เหรอ
ยื่นซ้ายมาจับมือกันวะเนี่ยมันในรูปมันก็จับมือขวาไอ้มือซ้ายนะจานอ่านดิหน้าข้อ3นะ
แล้วทำไมเราจับมือขวา
นั่นน่ะสิ backpack พูดพร้อมกันนะคะ backpack เฮ้ยมัน
นี่
อะไรเหรอ
เยลลี่
เฮ้ยจานอันตรายนะเยลลี่เนี่ยโดนแล้วแสบร้อนนะ
จริงป่ะไหนลองดิ
ผมไม่เชื่อหรอก เฮ้ย ผมเอาเองจัดให้ไอ้เหี้ยแม่งแค่โดดก็หมดแรงแล้วไอ้สัตว์ แค่โดดก็หมดแรงไปครึ่งหลอดแล้วอะ
มา เดี๋ยวพี่เป่าให้กำลังใจ เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องจัดอันเนี้ยตอกไงไม่ใช่ปอก
ต้องกระแทก ขอหัวหน่อยขอหัวหน่อย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาแตกเฉย เป็นว่าเราเดินกันดีกว่า แถวนี้อาหารเยอะนะทางซ้ายมือ
อืมฮะ
เฮ้ยข้างบนมีกระเป๋าข้างบนมีกระเป๋าด้วย
อาหารเยอะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ไปดู เสียงอะไรวะ
เสียงแม่งโคตรได้ feel เลยมันมีเสียงอะไรน่ารำคาญมากอยู่ๆมันจะมีตัวอะไรโผล่มาปะวะ
เฮ้ย อุ้ย
อะไรอ่ะ
Big Lollipop อันเบลเลอร์เลย
เฮ้ยไม่ใช่โบกัน
ไม่อันนี้อะไรข้าวหลาม
พุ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 มันคือพุ
ผู้เหรอ เอ้ยไม่ใช่ดิ
ว่าแต่
มันไม่ใช่พลุมันคือยาสลบเว้ยอันนี้เอาไว้เป่าไงใส่ monster ไง
โบรกเออว่าปลาโบกัน
พีมือว่างอ่ะพีเก็บไว้เลย เอาไปกดเลข1 ถึง 3 bandage มีอะไรอีก
ว่างอะไรเนี่ยแบนเดดหนึ่งไกด์หนึ่งมะพร้าวหนึ่งกระเป๋า
มะพร้าว มะพร้าวมะพร้าวกินไปมะพร้าวกินไป ทำไม่ได้อ่ะ
มันจะกินกันกี่คนวะน่ะ ใหญ่เท่าหน้าเลยอะเอ้ยอะไรอ่ะ
อ้าปากอ้าม
เอ้ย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 เมาเมาเมา
<laughs> ป้อนป้อน
โอ้ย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 
เป็นอะไรวะ
อ้า อ้าโอ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โอ้ยโอ้ย อะไรม่วงๆอ่ะ
ไหน หอยเม่นเหรอ
มันคือต้นไม้อะไรอ่ะ
ที่มันแหลมมาก
แหลมเชีย มันน่าเข้าใกล้เหรอมันจะดีเหรอจาน
ไม่น่า
ไม่ดีมั้ง
อุ้ยน่ากลัวว่ะ
สูงไปไหมอะ
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ
ถึงไหม
ฮึบ เออ เออ ลื่นไหมเนี่ย พี่
เฮ้ยเฮ้ยเหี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 ้ย
อุ้ยเสียงอย่างกล้องเลยอะ
โอ้โหอยู่ในถ้ำเฮ้ยถ้ำ
เอาเชือกไหม
ไม่เป็นไรผมถึง
โอเค
หรือเปล่า
จับมือพี่ไว้อุ้ยนี่
<laughs> เชี่ยเกือบไม่ได้สัตว์แม่งหมดหลอดพอดีเลย ผมสงสัยไอ้ต้นนี้จริงๆนะอาจารย์
ต้นไหนอ่ะลอง
เฮ้ยเดี๋ยวผมรอให้คนอื่นมาลองดีกว่า
เราไว้แหละเราเป็นทดลองให้ดีสุดแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกูเชื่อแล้ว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  โอเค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 
นะ
แป้งติดพิษเลย stamina ขั้นยิงน้อยๆอยู่
อะไรอ่ะเอ้ยเห็ดกินได้ป่ะ เห็ดนี่กินได้อ่ะ ผู้เชี่ยวชาญบอกหน่อยกินได้ไหม
ผมว่า
เปิดไกด์ดูดิ
ไม่มีเฮียอะไรบอกเลยใครเห็น
พี่ป้อนแล้ว
เฮ้ย ขอกินได้กินได้มันหายหิวมันป้อนได้ด้วยเหรอ
<laughs> ป้อนได้
ไอ้โคตรเฮียเลย
เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แม่งป้อนให้ด้วยโคตรโคตรเร็วเลย แต่ถ้าแม่งมีอาหารมีพิษขึ้นมาแล้วแบบกูยืนเหม่ออยู่เงี้ยแล้วมันป้อนกูทำไงอะ
เฮ้ย ไม่มีสะพานมีสะพาน มีสะพานมีสะพาน
สะพานมันก็ไปตรง
เฮ้ยลื่นลื่นลื่นยัง นี่ ดู ฮึบเป็นไง ดี ได้เถอะ
กำลังไป
มา
เหือ
อุ้ยเกือบ
เกือบอะไรเฮีย
เอ้ย
สะพานสั่น
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮีย
อุ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไอ้สัตว์